พระคาถาบทนี้เหมาะสำหรับท่านที่มีความทุกข์ ท่านที่ท่องคาถาบทนี้จะพบแต่ความสุข พระคาถาธรณีปริตรนี้เป็นคาถาที่สำคัญยิ่งของท่านโบราณอาจารย์แต่เก่าแก่ เป็นคาถาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระราชทานให้พระอานนท์มหาเถระ เมื่อผู้ใดได้บริกรรมพระคาถานี้ จะพ้นจากความทุกข์ยากทั้งมวล ได้บรรลุความสุขในชาตินี้และชาติหน้า หมู่เทพยดามาประชุมกันรักษาป้องกันสัพภัยอันตรายทุกเมื่อ เมื่อเกิดเจ็บไข้ใช้เสกน้ำมนต์รดอาบหายแล แม้เจ็บจมูกเจ็บตา เสกหมากพ่นก็ได้ เสกน้ำก็ได้ เสกหัวหอมพ่นก็ได้ แก้สารพัดตานทรางทั้งปวง พระคาถานี้บริกรรมในสถานที่ใด ภูตผีปีศาจที่ดุร้ายจะมิอาจจะเข้าไปก้ำกายได้ เป็นพระคาถาที่ใช้ในคัมภีร์พิชัยสงครามด้วย พระคาถานี้ เป็นพระคาถาขายเพ็ชรพระพุทธเจ้า Jāro mahājāro, jālaṃ mahājālaṃ, jālite mahājālite, jālitaṃ mahājālitaṃ, mutte mutte, sampate muttaṃ muttaṃ, sampataṃ, suttaṃ khamiti, suttaṃ khamiti, maggayīti, ditthilā daṇḍalā maṇḍalā lokhilā kaḷalā dubbhalā litti litti kitti kitti mitti mitti citti citti mutti mutti cutti cutti dhāraṇī dhāraṇīti idaṃ dhāraṇaparittaṃ.